เวลาปิดวิธีการปิด Banner Sheet ปิด 2 ตัวนะครับ ต้องเข้าหมวด Service ช่างก่อน ก็กดเข้าไปที่ศูนย์ก่อน ค้างไว้นะครับ 10 วินาทีแล้วกดโอเค Start ให้ใส่password 678 6789 Confirm เมื่อ Confirm เสร็จปุ๊บเข้ามาที่ Machine Status เข้ามาที่ Tool จะเจอโหมด Print Service Setting เข้ามาที่ Other แล้วมาปิดตัวนี้อันนี้ปิดไปแล้วครับ User ID ถือว่า off ถ้ายังไม่ได้ปิดก็คลิกกดเข้าไปแล้วไป Change Setting แล้วไปกดปิดแล้วก็กด Save ทีนี้อีกตัวที่ต้องปิดคือหน้าที่ 2 นะครับ หน้าที่ 2 คือขั้นลงนี้ ตัว Banner Sheet ตัวนี้เห็นไหมครับ Banner Sheet ตัวนี้ถูกขึ้นว่า Start Sheet ไว้ก็คลิกเข้าไปครับ แล้วไปกด Change Setting แล้วไปเลือก Off ข้างบน แล้วก็กด Save กด Close เรียบร้อยครับ